สวัสดีครับคุณผู้ชมนั่นครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล7Mครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่13ธันวาคมปี2567ครับที่จะมีอยู่4คู่4มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นรายการสเปนครับเรียลบายาโดลิดครับพบกับบาเลนเซียครับในเวลาตี 3ตรงครับคู่ต่อมานะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับไฟบวกพบกับโวล์ฟบวกครับในเวลาตี 2ครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นเซราตารีครับเอมโบรีพบกับโตริโน่ครับในเวลาตี 2:15 ครับคู่ต่อมาครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสครับตูลูสพบกับแชงเอเตียนครับในเวลาตี 2:15ครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลลาลิกาสเปนครับระหว่างเรียลบายาโดลิดพบกับบาเลนเซียครับเดือดแน่ครับลาลิกาสเปนคู่นี้ดิ้นหนีตายเรียลบายาโดลิดเปิดลังรับค้างคาวบาเลนเซียเกมนี้น่าสำคัญทั้งสองทีมบวยต้องแย่งชิงแต้มเพื่อความอยู่รอดครับเจ้าบ้านเรียลบายาโดลิดครับสถานการณ์ตัดติ้วครับหลังอันดับสุดท้ายของตารางแถมเกมรับยังรั่วครับเสียประตูมากสุดในขณะนี้ครับขณะที่ค้างคาวครับบาเลนเซียยังหาชนะเกมเยือนนัดแรกไม่เจอครับใครจะเป็นผู้คว้า3แต้มในนัดนี้เรามาดูกันในเกมนี้นะครับพวกนั้นเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับบาเลนเซียเปิดบ้านชนะไป2-1ครับในการจะมาเรียลบายาโดลิดสู้ไม่ได้เลยครับชนะ1เกมเสมอ4เกมแพ้5เกมครับสวัสดีทางฝั่งเรียลบายาโดลิดครับกุนซือของอัลบาโด รูบิโอครับหมดสิทธิ์ใช้งานของเคเดดี้เชริมอามาล่าและก็ลาอูโมโรครับยังพากันบาดเจ็บอยู่นอกจากไม่มีปัญหาอะไรครับเขาว่าจะมาบบ4-5-1ครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างมาคอสอันเดรและลาสกอร์เกมในวันนี้ครับท่านนี้ฝั่งบาเลนเซียครับกุนซืออย่างรูเบนบาราคาครับหมดสิทธิ์ใช้งานของจอร์จี้มามาดาวิรีครับแล้วก็เทอรี่คอเรีย มัชเมลาโนทราฟิกครับแล้วก็มุตตาเดียบีครับผมโคเช่กายาครับแล้วก็มิทรีฟูกิเยครับที่ยังพากันบาดเจ็บอยู่ซึ่งหลายคนมักจะมีปัญหาของทีมในฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ค่อยจะดีครับทั้งหมดครับจะมารวม5-4-1ครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างอูโก้ดูโรและลาสกอร์เกมตรงนี้ครับเพราะส่วนนะครับเรียลบายาโดลิดอันดับที่20ทีมบวยครับแข่งสุดไปเยือนรัฐพันมัสแพ้1-2ครับเพราะสุดไม่ชนะใครมา4เกมเดียวกันโดยแพ้3เกมเกมรับ16เกมเสียประตู36ประตูเกมรับห่วยมากครับฟอร์มห่วยพอๆกันบาเลนเซียอันดับที่19เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ราโยเบกาโน่0-1ครับฟอร์สุดแพ้2เกมติดต่อกันในลีกเกมเยือนไม่ชนะใครเลยครับฟอร์มห่วยสุดเลยครับในเกมนี้ครับเรียลบายาโดลิดครับเจอทีมท้ายตารางเช่นกันครับเกมนี้ลุยเต็มที่เพื่อหาชนะได้ครับทีมเยือนบาเลนเซียต้องการชนะเกมเยือนเกมแรกเช่นกันครับเกมนี้ลุยแหลกเต็มที่แน่นอนเกมนี้ครับว่าบาเลนเซียน่าจะเปิดบ้านชนะเกมแรกได้ทีมเยือนสำเร็จครับเพราะว่าเจ้าบ้านเนี่ยห่วยเหลือเกินครับก็ได้ครับบาเลนเซียชนะ2-1ครับฟันธงบาเลนเซียชนะครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างไฟบวกพบกับโวล์ฟบวกครับบิ๊กแมตช์แห่งบุนเดสลีกาเยอรมันจิ้งจอกแห่งหมาป่าดำไฟบวกทีมอันดับที่7รับมือต้อนรับของหมาป่าเมืองเบียร์โวล์ฟบวกอันดับที่5กำลังฟอร์มร้อนแรงครับเกมนี้ครับเจ้าถิ่นไฟบวกแม้ผลงานในบ้านจะยอดเยี่ยมแต่ฟอร์มโดยรวมแล้วกลับไม่สู้ดีนะครับขณะที่ทีมเยือนโวล์ฟบวกกำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงชนะรวด5เกมเดียวกันเกมรุกดุดันเกมรับแข็งแกร่งครับผลงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับไฟบวกเปิดบ้านแพ้ไป1-2ครับในการจะมาไฟบวกชนะ4เกมเดียวกันเสมอ2เกมแพ้4เกมสูสีกันเลยทีเดียวครับสลับกันแพ้สลับกันชนะสำหรับที่ทางฝั่งไฟบวกครับยูเลียนยูสเตอร์ครับหมดสัญญางานของจูเนียร์อาร์มานูครับผมที่ยังบาดเจ็บอยู่ครับข่าวดีคือจะได้ตัวของเมอรินโร ครับกลับมาใช้งานดูบ้างครับเผื่อเกมรุกจะดีขึ้นครับเกมนี้จะผู้เล่นส่วนใหญ่เต็มที่ครับคาดว่าจะมันบวก4-2 3-1ครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างมิคาเอลเกรโกริชครับผมไล่ล่าสกอร์เกมวันนี้ครับใช้ในฝั่งไฟบวกครับราฟฮาเซนูเทลครับผมสำหรับความพร้อมของทีมก่อนไปเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่7รายด้วยกันครับตัวหลักอย่างเซบาสเตียนบอโนอัลสเตอร์ฟรังครับผมไม่น่ากระทบอะไรครับบางคนก็ยังไม่เคยลงสนามเลยครับในฤดูกาลนี้ทั้งหมดเขาก็จะมาบวก4-2 3-1ครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างโมฮัมเหม็ดอามาดูราและสกอร์เกมวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับไฟบอลที่7เกมล่าสุดไปเยือน TSG ออฟเฟนไฮม์เสมอไป1-1ครับฟอร์สุด4เกมล่าสุดชนะ1เกมฟอร์มช่วงหลังไม่ดีครับแต่เกมในบ้านยังเล่นได้ดีอยู่ครับในบ้านเนี่ย6เกมชนะ4เกมเสมอ1เกมแพ้1เกมครับโฟร์บวกอันที่5ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไม้0-5 4-3ครับฟอร์มล่าสุดชนะ5เกมต่อกันฟอร์มร้อนแรงมากๆเลยครับเกมเยือนเล่นได้ดีครับ6เกมชนะ4เกมเสมอ1เกมแพ้1เกมในเกมนี้ครับไฟบวกในบ้านแข็งแกร่งจัดเต็มแน่นอนครับเดินเครื่องเกมรุกเต็มที่ทีมเยือนโฟร์บวกครับฟอร์มดีสุดๆครับโดยเฉพาะเกมเยือนเกมนี้ประคองเกมรอเกมสวนกลับเกมนี้ครับว่าแม้เจ้าบ้านจะเล่นได้ดีแต่ฟอร์มช่วงหลังไม่น่าไหวครับราคาออกมาเจ้าบ้านเสี่ยงต่อรองครับโวฟบวกทีมเยือนเนี่ยฟอร์มกำลังโหดครับสกอร์ได้ครับเสมอไป1-1ครับฟันธงครับรองโวฟบวกไม่น่าแพ้ครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซตาลีครับระหว่างเอมโปลีพบกับโตริโนครับศึกฟุตบอลกัสโซเรียอิตาลีครับเอมโปลีอันดับที่4เปิดบ้านรับการมาเยือนของโตริโนทีมอันดับที่12ฟอร์มกำลังตกครับเจ้าบ้านเอมโปลีแม้เกมล่าสุดจะบุกไปถล่มเวโรนามา4-1ครับแต่ฟอร์มโดยรวมแล้วยังไม่สม่ำเสมอครับในบ้านเนี่ยยังไม่น่าไว้วางใจครับขณะที่ทีมเยือนโตริโนครับกำลังดิ้นรนหนีโซนท้ายตารางครับผลงานช่วงหลังย่ำแย่แพ้7เกมจาก10เกมล่าสุดเกมเยือนก็หาชนะไม่เกิดเจอครับผลงานเจอกันครับเกมล่าสุดครับโตริโนเปิดบ้านแพ้ไป1-2ครับในการเจอมาเอมโปลีชนะ2เกมต่อกันภาพรวมเอมโปลีชนะ3เกมเสมอ4เกมแพ้3เกมสูสีกันเลยครับและทางฝั่งเอมโปลีครับกุนซืออย่างโรเบโตดาเวซาครับความพร้อมของทีมเนี่ยนอกจากหน้าเจ็บเดิมๆแล้วยังขาดกองกลางอย่างจาโคโบฟาชินีนิโคลัสฮาวอัลเบโตกราซีเรียมเฮเดอร์สันครับแล้วก็กองหน้าอย่างเปียโตเปเรนิกี้ครับผมยังมีตัวสำรองอีกคนครับล่าสุดนะครับเจ็บเพิ่มอย่างเปียโตเปเรนี่ครับกองหน้าที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกเกมนัดล่าสุดครับน่าจะเจ็บไปหลายเดือนเลยครับทั้งหมดเขาจะหมด3-5-2ครับโดยมีกองหน้าคู่อย่างเซบาสเตียโนเอสโปชิโตครับแล้วก็โลเรนโชโคลัมโบช่วยกันหนีประตูเกมวันนี้ครับแล้วที่ทางฝั่งโตริโนครับปาโรวาโรนี่ครับความพร้อมของทีมนั้นตัวเจ็บไม่มีตามเดิมครับกองหน้าอย่างพาซุสกองกลางอย่างอีวานอีริชเอมิฮันอิลคาวแล้วก็กองหน้าอย่างดูวานสปาตาครับนอกจากไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าเขาจะมาโหลด3-5-2ครับโดยมีกองหน้าคู่อย่างอันโตนิโอซาราเบียสเชอดัมช่วยกันยิงประตูเกมตรงนี้ครับฟอร์สุดนะครับเป็นบุรีรัมย์ที่10เกมล่าสุดไปเยือนเวโรนาชนะ4-1ครับฟอร์สุดไม่ค่อยจะดีครับแพ้กับเสมอท่าเดียวเลยครับในเกมล่าสุดชนะก็ตามครับเกมในบ้านเนี่ยชนะได้แค่1เกมจาก7เกมล่าสุดครับโตนิโออันดับที่12เกมล่าสุดไปเยือนเจนัวเสมอไป0-0ครับแพ้7เกมจาก10เกมล่าสุดฟอร์มแพ้มารัวๆเสี่ยงตกท้ายตารางมากเกมเยือนไม่ชนะใครมา5เกมเดียวกันโดยแพ้4เกมในเกมนี้ครับเอมโบรีเนี่ยทีมจอมเสมอเกมในบ้านเนี่ยจัดเต็มหวังชนะต่อเนื่องครับเกมนี้ครับว่า7เกมเนี่ยชนะได้แค่1เกมครับทีมเยือนโตริโน่ครับอาการหนักเหมือนกันครับเกมนี้ตั้งรับหวังมีคะแนนกลับบ้านบ้างครับเกมนี้ครับว่าเอมโบรี ในบ้านน่าจะเบียดชนะไปได้ครับสกอร์ได้ครับเอมโบรีชนะ1-0ครับฟันโนครับเอมโบรีชนะครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับระหว่างตูรูพบกับแชงเอเตียนครับลีกเอิงฝรั่งเศสสำคัญตูรูทีมอันดับที่10เปิดบ้านรับมือกับแชงเอเตียนนั้นทีมอันดับที่16ไม่ชนะในเกมเยือนเลยครับเกมนี้ในบ้านตูรูเนี่ยต้องการเรียกความมั่นใจกลับคืนมาหลังฟอร์มสะดุดแพ้2นัดติดขณะที่ทีมเยือนแชงเอเตียนครับกำลังดิ้นรนหนีโซนท้ายตารางผลงานโดยรวมแล้วยังไม่ดีนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนที่ไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยครับผลงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดครับแชงเอเตียนเปิดบ้านเสมอไป2-2ครับในการจะมาตูรูไม่ชนะเลยครับชนะ1เกมเสมอ5เกมแพ้4เกมตูรูถ้าในฝั่งตูรูครับจะเป็นใช้งานของรามุสนิโคลาเซนครับผมเซนเตอร์แบ็กที่เจ็บมาหลายสัปดาห์แล้วครับขณะที่ยานเกาโบครับกองหน้าตัวจริงรอเช็คความฟิตน่าจะลงเล่นได้หรือไม่ครับถ้าว่าจะมันโว3-4-3ครับโดยมี3ประสานเกมลูกอย่างซากาเรียอบูคานครับแล้วก็โจชัวคริงครับแล้วก็วาเลนบาบิก้าครับช่วยกันยิงประตูเกมวันนี้ครับส่วนนี้ทางฝั่งแชงเอเตียนครับมิคาเอลนาดครับเซนเตอร์แบ็กตัวหลักอองโตนี่เบนจามินโอครับแล้วก็อีวานมากงแล้วก็บิยองกงกองหลังโทมัสมงกงอีครับผมกองกลางแล้วก็ออสกุตินโบคายครับกองหน้าที่เจ็บขณะที่อิบราฮิมาวาชีครับกองหน้าแล้วก็ไอมองบูเฟกครับกองกลางรอทดสอบความฟิตด้านมอติเยอร์คาเฟโลครับผมกองกลางโดนแบนแล้ว2นัดติดครับเกมนี้ต้องโทษพักแข้งต่อในเกมที่3สุดท้ายครับทั้งหมดเขาจะหมด5-4-1ครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างลูก้าสตาชินไล่ล่าเกมในวันนี้ครับฟอร์ซครับตัวรุดอันดับที่10เกมล่าสุดไปเยือนโมนาโกแพ้0-2ครับฟอร์ซแพ้กลับมา6เกมล่าสุดชนะ4เกมแพ้2เกมฟอร์มกลับมาแพ้ก่อนนี้ก็ฟอร์มดีเลยทีเดียวครับเชียงเตียนแบบ16ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้โอลิมปิกมาร์เชย0-2ครับฟอร์ซแพ้2เกมต่อกันเกมเยือนแพ้3เกมโดย7เกมล่าสุดในบ้านแพ้7เกมจาก8เกมฟอร์มห่วยมากเลยครับตอนนี้เกมเยือนไม่ชนะเลยครับแล้วเกมนี้ครับตูรูสเนี่ยเจ้าบ้านต้องเรียกความมั่นใจกลับคืนมาครับเกมหน้าเดินลุกเต็มที่ครับทีมเยือนแสงเอเตียนครับฟอร์มช่วงหลังเริ่มดีเกมนี้มาครองเกมรอเกมสวนกลับครับเกมนี้ครับว่าตูรูสเนี่ยเจ้าบ้านน่าจะกดดันแล้วชนะไปได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ได้ครับตูรูสชนะ2-2ครับฟันหนุ่มครับตูรูสชนะครับโอเคครับสการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากนี้ครับสวัสดีครับผม